ครับผมก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับพบกับผม Nano Fishing นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาแกะกล่องพัสดุนะครับพอดีว่าทางร้านลุ่มแม่น้ำฟิชชิ่งนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมได้ส่งเหยื่อปลอมนะครับมาให้ได้ใช้กันนะครับผมนี่นะครับ หนึ่งกล่องนะครับผมเดี๋ยวผมจะแกะให้ทุกคนดูนะครับว่าด้านใน ทางร้านจะส่งอะไรมานะครับผมเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ พอดีว่าเจ้าของร้านชื่อพี่บัตนะครับหรือว่าน้าบัตนะครับผม ทุกคนก็อาจจะรู้จักกันแล้วนะครับผมร้านลุ่มแม่น้ำฟิชชิ่งนะครับสามารถพิมพ์เข้าไปใน Facebook เลยนะครับผมพิมพ์เข้าไปว่าร้านลุ่มแม่น้ำฟิชชิ่งนะครับโลโก้จะเป็นสีขาวแล้วก็มีรูปลายเป็นเรือสีฟ้าๆนะครับลองเข้ากันไปดูนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของน้าบัตด้วยนะครับผม แล้วก็ช่องทางของ TikTok นะครับลุ่มแม่น้ำฟิชชิ่งนะครับเข้าไปก็เจอเลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าแกจะส่งอะไรมานะครับ นี่นะครับผม ภายในกล่องนะครับ นี่นะครับมีหลายตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับตัวแรกนะครับผม Twin Mix นะครับของนานิอามันโดนะครับผม สอง action สองสไตล์เหมือนเดิมนะครับสองตัวนะครับในราคาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับไม่เกินนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาท อ่าส่วนตัวนี้นะครับผมจะไม่แกะให้ดูด้านในนะครับเดี๋ยววันไหนที่ผมออกหมายนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับผมด้านในนะครับ Twin Mix นะครับผมโอเคครับตัวแรกนะครับ นี่นะครับผมตัวต่อไปนะครับยักษ์ยางแก้คันนะครับผม นี่นะครับของค่ายเด็กตกปลานะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปแกะหน้างานนะครับวันไหนที่ผมออกหมายได้ใช้งานตัวไหนนะครับผมจะเอาตัวนั้นไปแกะนะครับผม โอเคครับสองตัวแล้วนะครับสองชุดนะครับ นี่นะครับผมตัวต่อไปนะครับฉลามยางนะครับผม นี่นะครับ น่าจะเป็นงานปลาช่อนนะครับอาจจะไอสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับผมฉลามยางนะครับ อ่าเป็นมีตาเบ็ดประมาณ หนึ่งชุดนะครับแล้วก็พร้อมตะกั่วนะครับนี่นะครับมันมีตะกั่วชุดชุดตะกั่วมานะครับผมน่าจะเป็นงานปลาช่อนนะครับเดี๋ยววันไหนที่ได้ออกมาเดี๋ยวผมจะแกะแล้วก็ใช้งานให้ดูนะครับผม นี่นะครับกับเจ้าฉลามยางตัวนี้นะครับผมโอเคครับสามตัวแล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผม Blue Sky นี่นะครับผมทุกคนอาจจะรู้จักกันแล้วนะครับนี่นะครับ Blue Sky เดี๋ยวทั้งสี่ตัวนี้นะครับ วันไหนที่ได้ออกหมายนะครับ ผมจะใช้ตัวนั้นทั้งวันนะครับผมแล้วก็ จะแกะ ตอนออกหมายนะครับสี่ตัวนะครับผมนี่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณร้านลุ่มแม่น้ำฟิชชิ่งนะครับ ที่สนับสนุนเหยื่อมาให้ได้ใช้กันนะครับผมฝากเพื่อนๆนะนะกดไลค์กดติดตามให้กับร้านลุ่มแม่น้ำฟิชชิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณร้านลุ่มแม่น้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคครับ ขอลาไปก่อนนะครับผมวันนี้นะครับ เดี๋ยววันไหนออกหมายผมจะแกะให้ดูนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ